ทางฝั่งซ้ายนะครับเป็นทางฝั่ง CT นะครับผม Creator ด้านขวาเป็น SMZ นะครับ Hello SMZ นะครับจากเซิร์ฟเวอร์ Iris นะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ Iris กิลเดียวนะครับที่เข้ามาสู่รอบ ลึกเลยนะครับ CT เป็นฝั่งทรอเลยก็ได้นะครับเปรียบเทียบเป็น2ฝั่ง ตอนนี้อีก1นาทีครับใกล้เริ่มแล้ว1นาทีนะครับ เอาละครับคู่นี้นะใครจะตบหมัดแรกไปก่อนกันนะผมมองจากเกมแล้ว CT อาจจะดูเชิงก่อนนะครับและทำให้ CT เป็นฝ่ายพ่ายไป นะครับ30วิครับ5 4 3 2 1เริ่มการแข่งขันครับผม เอานะครับนะ CT ที่เป็นฝ่ายเดินลงล่างนะครับ SMZ ก็ลงล่างเช่นกันนะครับ ทั้งคู่อ้าว SMZ มีโซน2นะครับยังไงและเหมือน CT ไม่ได้ทันตั้งตัวด้วยยังไงเอาแล้วครับโดนตุ๋ยหลังยังไงตอนนี้ CT ยังต้านได้อยู่นะครับมีฮันเชาอยู่เหมือน CT จะแบ่งเป็นโซนเดียวนะครับเล่นโซนเดียว SMZ เรียบร้อยครับโซนหลังบีบมาแล้วเหมือน CT จะหมดนะครับเกมแรก ยังไงครับต้านไหวหรือเปล่าดูจากการเล่นตอนนี้ SMZ ท่าทางจะได้เปรียบมากกว่านะครับ2โซนบีบหน้าบีบหลังตอนนี้ อัดคลิปอยู่นะ เรียกเป็น แมตช์แรกนะครับ แหลกมากนะครับตอนนี้ ยังไงฮะ CT ยังเหลืออยู่นะครับยังสู้นะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการเล่นที่แข็งเลยนะครับโซนแข็งปะทะโซนเร็วนะครับโซนเร็วเป็นฝั่งของ SMZ นะฮะส่วนโซนแข็งนี่ผมยกให้ด้าน CT เลยครับ ตอนนี้ยังไม่หมดเลยนะแม้แต่กระทั่งจะโดน2โซนก็ยังยืนไหวอยู่ยังไงและเหลือยังไงมีเสือเรียบร้อยเอ็ดก้าตายฮะโดนอาชูร่าไปและโอ้ยทันหลบได้นะครับดอทเมื่อกี้บอฟโฟตบมิดโอซิลิสตบ1นะครับเรียบร้อยแล้วแมตช์แรกน่าจะเป็นของ SMZ นะฮะ กินเรียบไปนะครับเหลือกี่ตัว SMZ บอกไล่ตามไปฮะ บีบเข้าไปครับ เรียบร้อยครับผมแมตช์แรกนะครับ CT นะครับ เป็นแบบที่ผมมองเกมเลยนะครับอาจจะเป็นการ เรียกว่าดูก่อนดูเชิงครับเอานะครับแมตช์2จะเริ่มแล้วครับ5 4 3 2 1เริ่มการแข่งขันได้ครับเอานะครับแมตช์ที่2มาแล้วครับยังไงครับ SMZ แยกเป็น2โซนเหมือนเดิมนะครับเจอกับ CT ข้างบน CT เล่นกี่โซนครับเดี๋ยวผมขอโยกไปดูด้านล่างแป๊บนึงครับ CT ก็มี2โซนเหมือนกันนะครับโอ้โหทั้งคู่แบ่ง ฝั่งยังไงครับโซนใครจะแข็งกว่ากันเอางี้ดีกว่าครับทั้งคู่แล้วเหมือน SMZ ด้านบนจะโดน CT บีบเข้ามานะฮะเอาแล้วครับยังไงครับตี้บนบีบเข้ามาแล้วตี้หลัก SMZ โดนโถมแล้วครับจังหวะนี้ เอาแล้วครับ CT ค่อนข้างจะได้เปรียบนะฮะดูจากรูปทรงตอนนี้ และตอนนี้ธงสีเขียวกำลังหมดนะฮะดูจากรูปแล้ว CT จะเก็บแต้มนี้ไปนะฮะ ยังไงครับมีเหลือหรือเปล่าจากตรงนี้ บนล่างครับเรียบร้อยโหยมองต่อยเรียงตัวเลยเรียบร้อยครับซ้ายบนขวาล่างสะอาด อยู่ด้านซ้ายและเรียบร้อยครับ CT เก็บแต้มไปนะฮะ1เท่า กำลังเริ่มนะครับแมตช์ที่2 10 วิครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เริ่มการแข่งขันครับเอาอะไรครับ SMZ โยกขึ้นมาข้างบนฮะ SMZ โยกยังไงครับขึ้นมาข้างบนนะครับ โอ้โหแล้ว CT บอกว่ายังไงฮะเอาแล้วครับตอนนี้ CT บอกเจอกันบนห้องหินนะครับ CT มีด้านล่างนะครับแต่ SMZ เล่นทางการ เล่นที่จะคุมห้องหินนะครับคุมหินแล้วก็โบหินแต่ CT บอกไม่สนใจครับขึ้นก็ขึ้นไปไล่เก็บข้างล่างครับ CT ไล่เก็บแล้วไงบีบแล้วครับตอนนี้ CT บีบมาแล้วยังไงครับบีบตามมาแล้วยังไงแล้ว SMZ ถอยครับเล่นโซนถอยยังได้อยู่ครับตอนนี้ SMZ ยังได้อยู่ถอยมา CT พยายามบีบไล่ครับข้างบนยังไงฝั่งของข้างบนมีของ CT อยู่ไหมครับ CT ก็มีด้านบนนะครับ กำลังสู้กันอยู่ตอนนี้โซนทั้งตอนนี้โซนมั่วกันมากแต่ CT เหมือนจะได้เปรียบนะครับดูจากโซนยังไงและ SMZ มีอยู่ด้านขวาอีกครับโอ้โหยังเหลือกันเยอะอยู่ แล้วยังไงเสกตัวนี้กลับได้ไหมกลับได้ไหม ตอนนี้กระจายกันมั่วนะครับ SMZ อยู่ด้านขวานะครับ CT ไล่โถมาแล้วค่อยๆไล่บีบมาครับ SMZ ก็ถอยไปเรื่อยครับวนไปครับเรียกว่าวนไป ค่อยๆวนไป SMZ ยังเหลืออยู่ครับแต่ว่าเหลือเหมือนไนท์จะหมดนะครับทางฝั่งของ SMZ เรียบร้อยครับแล้วยังไงฮะ และยังเหลืออยู่นะครับยังไงครับตอนนี้ SMZ ยังเหลืออยู่นะฮะ สปิริตนะครับ ยังสู้ต่อไปยังไงแล้วเสือไล่โบเก็บหลังเลยครับเสือทางด้านของ CT โอ้โหวิ่งเร็วมาก ไล่เก็บไปนะฮะเหลือยังไงครับมองตัวนี้อยู่ในดง CT ตัวเดียวไล่โบเข้าไปเรียบร้อยโดนอาชูราต่อยไปนะครับ แต้ม2เป็นของ CT นะครับนำไปก่อน โอเคครับผมคู่ศึกมหายาวนานนะครับแข่งกันชั่วโมงกว่านะครับ ในคลิปอาจจะเหลือประมาณสัก10กว่านาทีนะฮะ รอคนมานะครับรอคนหลุดรอคนนู้นคนนี้ แต่ในที่สุดก็มาแล้วนะครับตอนนี้ CT นำอยู่นะครับ 2-1 SMZ จะแก้เกมยังไงครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ20วิครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูเวลาก่อน 5 4 3 2 1 ไปครับเริ่มได้เอานะครับ SMZ โยกขึ้นมาข้างบนแล้วยังไงครับโยกขึ้นเยอะมากส่วน CT โยกลงล่างนะครับจะเจอกันหรือเปล่าครับตอนนี้และ CT อ้อมขึ้นบนมาครับตอนนี้ CT เจอ SMZ แล้วนะครับพยายามไล่เก็บอยู่ตัวหน้าตอนนี้ แล้วยังไงครับเสกเกรียนเก่งครับกลับไปได้นะฮะ โซนบวกกันอยู่ครับตอนนี้ไนท์ชนไนท์กันอยู่นะครับใครจะล้มแล้วพีทแหลมมาอย่างนี้ยังไงฮะ ก็เดินกลับได้ปกตินะครับทางฝั่งของ SMZ กับ CT ตอนนี้บวกโซนก็อยู่ไม่มีโซนที่2นะครับ ไหนใครจะหมดก่อนกันนะครับอยู่ตรงนี้แล้วเอาแล้วครับ SMZ โยกขึ้นมาบนนะครับมีโยกโซนบนมา แบ่งเป็น2ตี้นะครับตอนนี้เหมือน CT จะหมดหรือเปล่าครับดูจากรูปทรงตอนนี้ CT เล่นเกมถอยแล้วตอนนี้ ใน CT หมดหรือเปล่าครับดูจากเกม และยังมีอยู่นะครับตอนนี้ SMZ แบ่งเป็น2โซนนะครับ โบเข้าไปครับแล้วเสกเดินหน้ามาแล้วครับผมจังหวะนี้แล้วมีเสกข้างบนนะอีกตัวหนึ่ง CT เหลือเป็นกระจุ่มหนึ่งนะครับกระจุกหนึ่งและ SMZ บีดมานะครับจังหวะนี้ยังไง CT เล่นโซนถอยครับ ไหนไล่โบตัวช้าครับก็เรียกว่าเก็บตัวช้านะครับใครช้าและไงเสก หมดแล้วนะฮะดูจากทรงแล้วไม่น่าจะรอดยังไงอยู่ในดง SMZ ตัวเดียว ยังอยู่ครับยังยืนอยู่ วิ่งกลับไปได้หรือเปล่าครับตอนนี้ยังไงยังอยู่นะฮะโอ้โหดิดกลางโดน SMZ แล้วยังไง ตอนนี้หายไปไหนนะฮะ หายไปไหนนะฮะ เริ่มเหมือน CT จะหมดหรือเปล่ายังเหลืออยู่นะฮะใครบอก CT หมดนะครับและฮันเตอร์ตัวเดียวครับนี่ฮะ เชาไหมเชาไหมเซาไปคนเดียวนะครับ เอาแล้วCT พยายามเล่นโซนถอยอยู่นะครับตอนนี้ มองเหลือเยอะอยู่นะครับทางฝั่งของ CT และไนท์ยังไงครับ2ตัวนี้กับพีท1ตัวกลับได้ไหม ไม่รับเพื่อนก็เรียบร้อยครับตายนะครับ CT เล่นโซนถอยครับแต่ SMZ เล่นโซนบุกนะครับตอนนี้โบเข้าไปโบเข้าไป ยังเล่นกันได้อยู่นะครับตอนนี้ทั้งคู่ ยังเหลือคูไซเดอร์อยู่นะฮะและเหมือนจะหมดหรือเปล่าครับ CT 4ตัวยังไงฮะ2ตัว3ตัวสุดท้าย และตัวสุดท้ายคูไซเดอร์เรียบร้อยนะฮะ เหมือนจะหมดนะครับไม่ใช่เหมือนนะครับหมดแล้วนะครับมีบางตัวเหลืออยู่ประปรายนะครับโอ้โห CT โดนตบนะฮะแมตช์นี้ SMZ ตีตื้นมาเป็น 2-2 ครับ โอเคครับ เปลี่ยนฝั่ง 2-2 นะครับ เกมนี้เรียกได้ว่าตึงเลยครับตึงสัสๆนะฮะแมตช์สุดท้ายแล้ว โอเคครับอีก1นาทีนะครับ เกมสุดท้ายนะครับแมตช์ คู่นี้เป็นคู่หยุดโลกเลยนะครับ2เท่า ใครจะได้แต้มนี้ไปนะครับถือว่าจบเลยนะครับแต้มนี้แต้มเดียวทำให้คุณเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศเลยนะครับจะเป็น CT หรือ FOZ FOZ ไม่ใช่ SMZ นะฮะ พูดผิดขออภัยนะครับ CT หรือ SMZ นะครับ30วิครับ เอานะครับผมเราจะมาดูทางฝั่งนี้กันดีกว่า จะไหลไปตาม CT นะฮะ10วิครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไปครับเอาละครับเริ่มแล้วครับแมตช์คู่สุดท้ายนะครับ2เท่าจะเป็นของใคร CT แบ่งเป็น2โซนนะครับ SMZ นะฮะมีการโยกโซนขึ้นข้างบนนะครับ ทางนี้ผมมาดูมุมกล้องทางฝั่งของ CT นะครับ CT ยังไม่เจอใครนะครับเอาละครับบีบหลังมาแล้วครับบีบหลัง SMZ มาแล้ว เจอกันบนเกาะครับผม จะเป็นใครนี่เรียบร้อยครับพีโดนอาซิวาสไตล์ตายไปแล้วนะครับทางฝั่งของ SMZ นะครับและยังไงโดนล้วงครับล้วงและกลับมาได้ เหมือนจะเป็นทางฝั่งของ CT นะครับที่ได้เปรียบกว่าดูจากการยืนโซนตอนนี้ CT น่าจะคุมเกมนะครับ และเหมือนธง SMZ จะหมดนะ ยังไงครับมีกระจกอื่นหรือเปล่ากระจกนี้นี่ไงนี่ไงแล้วโดนอาซูราสไตล์ไปนะครับ ใครจะขึ้นเป็น เข้าสู่รอบชิงครับ และโบกันอยู่ตอนนี้เหมือนธง สีเขียวเหลือน้อยมากยังไงครับเหมือนจะได้ผู้ชนะแล้วยังไงอีก3ตัวครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเด้งขึ้นมาเนี่ยโอเคต่อครับผม3วิยังไง2ตัวครับ2ตัวสุดท้าย2ตัวสุดท้าย1ตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับผมเคียเตอร์นะครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับผม โอ้โหเข้มจริงๆนะครับแมตช์นี้ 3-2 นะครับ ทั้งคู่ดุเดือดกันมากเลยนะครับสำหรับคู่นี้เอาเป็นว่า คู่นี้ก็จบไปได้ด้วยดีนะครับยังไงก็ติดตามคู่อื่นได้นะครับวันอังคารนะคิตตี้เจอกับ ICO นะครับใครชนะก็จะมาเจอกับคู่ CT นะครับแล้วก็ชิงที่3นะครับอีกรอบหนึ่งยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่รอบหน้าครับผมสวัสดีครับ